ค่ะพาไปดูบรรยากาศในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ของพี่น้องชาวอำเภอเบตงกันบ้างค่ะก็ยังคงทยอยเดินทางมาลงทะเบียนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับการลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ก็จะเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ทั้งในส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้ว และผู้ที่ไม่เคยมีบัตรจะต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ โดยที่ธนาคารกรุงไทยสาขาเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ประชาชนค่ะยังคงทยอยเดินทางมาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต่อเนื่อง ที่เปิดรับสมัครลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนไปจนถึง 19 ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ก็ได้นะคะมีการอำนวยความสะดวกโดยการอธิบายทำความเข้าใจกับชาวบ้าน นอกจากนี้ก็ได้แจกแบบฟอร์มกรอบข้อมูลให้ถูกต้องด้วย ส่วนประชาชนท่านไหนที่ไม่สามารถลงทะเบียนเองได้ อย่างเช่นผู้สูงอายุอย่างนี้ค่ะ ทางธนาคารเองก็จะมีการลงทะเบียนให้ด้วย และพร้อมค่ะเปิดพื้นที่หอประชุมโรงเรียนจงฝามูลนิธิอำเภอเบตง เป็นจุดบริการให้แก่พี่น้องประชาชนอีกหนึ่งจุดค่ะ ทางนี้พี่น้องประชาชนเองเพื่อสร้างอำนวยความสะดวกหรือว่าให้การลงทะเบียนรวดเร็วยิ่งขึ้นก็สามารถค่ะที่จะขอรับแบบฟอร์มเพื่อกรอกรายละเอียดจากกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ หรือที่จุดให้บริการลงทะเบียนที่หอประชุมของโรงเรียนจงฝามูลนิธิได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังสามารถเดินทางไปที่ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส และธนาคารกรุงไทยสาขาเบตงได้เช่นเดียวกัน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเพิ่มบุคลากรมาคอยให้บริการในเรื่องของการลงทะเบียนประชาชน และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเป้าหมายในครั้งนี้ด้วยค่ะ